สวัสดีค่ะ ร้าน อ.รุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาดูกับเครื่องตัดใบแครอทค่ะ ตัวนี้ก็ใช้ตัดพวก ใบแครอทหรือว่าจะเป็นหัวไชเท้าก็ได้นะคะ ดัดแปลงได้ นี่ก็เป็น ลักษณะโดยรอบนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ จังหวะค่ะ ขนาดเครื่องก็จะอยู่ที่ สี่ แรงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเครื่องยนต์ เครื่องยนต์เป็นของมิตซูบิชินะคะ สี่แรง มีหนึ่งเกียร์เดินหน้านะคะ แล้วก็หนึ่งเกียร์ถอย แล้วก็มีเกียร์ low high ด้วย นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ มันจะมีสายพาน เหมือนเป็นสายพานดัน ดันเข้าไปนะคะ ก็กว้างอยู่ที่ สี่สิบห้า เซนนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นใบ ที่เอาไว้ตัดตัว ตัวใบมันนะคะ ก็คือการทำงานเบื้องต้นเนี่ย เราก็จะใส่แครอท หรือว่าหัวไชเท้าตรงนี้นะคะ ทางด้านใบเราจะไว้ทางฝั่งนี้ ตัวนี้ก็คือฝั่งผล เมื่อเปิดเครื่องนะคะ มันก็สายพานมันก็จะดันเข้าไปใช่ไหมแล้วก็จะไปชนกับ ลูกกลิ้งเนี่ยค่ะ มันก็จะดันไปในลักษณะแบบนี้ ชึบ แล้วก็ไปตัดใบตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนไอตัวที่ได้ ตัวผลนะคะ ก็จะ ลงทางช่องนี้ก็คือเราจะเอาตะกร้าอะไรวางไว้ก็แล้วแต่เรา เนี่ยค่ะ ช่องไว้ตะกร้า ส่วนด้านนี้ค่ะ มันจะเป็น เนี่ยค่ะ เป็นเหมือนตัวแปลงนะคะ คือเราจะดันใบที่ตัดออกมาค่ะ ให้ไหลลงมาทางช่องนี้ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูการใช้งานเบื้องต้นของเครื่องกันค่ะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวปิดเปิดสายพานนะคะ อ่า เอาลงคือปิด เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะคะ นี่ค่ะ เปิด อ่า เนี่ยค่ะ พอเราเปิดการทำงานของเครื่องนะคะ ตัวนี้สายพานมันก็จะ ลำเลียงไปเรื่อยๆนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ ตัวนี้คือใบมีดที่ตัด นี่ ส่วนตัวนี้ก็คือที่บอกไว้นะคะ คือมันจะดันใบให้ร่วงไปทางด้านหลัง ไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะคะ ถ้าสมมุติว่ามือเราไปโดนปึ๊กอย่างเงี้ยแล้วก็คือสายพานมันจะหยุดนะคะ กันเหมือนว่าดันมือเราเข้าไป ค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ทางเพจร้านเรานะคะ หรือว่าถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตสินค้าต่างๆนะคะ ก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ